สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคดัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเน เคหวัทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเดวาชลทลวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนากาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนากาโล อะยัมภดันตา ต่อไปเป็นการสวดสังโยคแบบไม่เว้นวรรคนะ ญาติโยมลองฟังจังหวะแล้วก็สวดไปพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก ลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน วะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโค ลสเสนมาลัง ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมภิโยชิตสัมภราติงโคลัมปนาลวกมะกมทัทยะขังขันติสุทันตวิธินา
ชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตถภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัม
เส
กวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิอุคิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตั ง ทีปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลานิกตวานกัตถมุทรังอิวะคาภินิยาจินจายทุตทวจนังชัญญกายมัชเช
สัน
เตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวา
เกตุ
วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิ
ปัชลิโต
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คลา
นินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเค
นะธรรมา
ปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง
ญาณา
คเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันทีหิตวา
เน
กวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสะภปานินางปุเรตวาปารมี
สัพพะปัต
โตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต
โพธิยา
มูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
วิชโย
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเก
สีเส
ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อา
ทัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง
สุขโน
สุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมัง
วา
จากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมัง
ปณิ
ทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตเทปทาขิเนภวตุสัพพมัง
รังรัก
ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
รัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว
ตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต